สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของกัมพูชาแล้วก็ไทยกันต่อนะครับ มีความขัดแย้งกันในหลาย ๆ เรื่องเลยทีเดียว คือเหมือนกับว่าเขาก็จะพยายามหาเรื่องแหละ เหมือนจะป่วนให้ทางชาวไทยหรืออะไรเนี่ยไม่พอใจหรือเปล่า <laughs> ซึ่งบางเรื่องเราก็รู้แหละว่าจริงๆว่ามันก็ของของเราก็ยังจะเคลมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนดังอะไรต่างๆ กรณีลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยโอ้โหก็ชอบเคลมจังเลย จาพนมบ้างบัวขาวบ้างนี่ก็เป็นคือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่จริงๆแล้วน่าจะรู้แหละว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นยังไงว่าเป็นคนไทยอยู่แล้วล่ะ นอกจากเรื่องคนก็จะมีพวกเรื่องกุนขแมร์เรื่องวัฒนธรรมไทยเรื่องชุดไทยเรื่องโขนเยอะแยะนะครับ ล่าสุดวอลเลย์บอลสาวไทย สามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครับแหมทางกัมพูชาก็อยากจะมีส่วนร่วมมาแจมนิดนึงก็บอกว่าทำได้ดีแล้วก็บอกว่า สองคนนี้ครับอัจฉราพรคงยศแล้วก็พิมพิชยาก๊กรัมย์เป็นคนเขมรที่เกิดในประเทศไทยอ้าวซะอย่างนั้นเลยก่อนหน้านี้เขาก็เคยเคลม พิมพิชยาแล้วก็ชัชชุออนนะครับเหมือนกับว่าเคลมสองคนนี้แหละเพราะว่าสองคนนี้เกิดบุรีรัมย์ไปมาเคลมอัจฉราพรด้วยซึ่งอัจฉราพรเนี่ยเป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับมาไปซะไกลเลยคือจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แหละเนี่ยคนไทยแท้ๆเลยอยากจะเคลมอยากจะแบบว่าหาเรื่องมีส่วนร่วมนะครับสำหรับคนเขมร ก็จะมีเพจที่เขาพูดกันถึงเรื่องความเคลื่อนไหวที่สนน่าสนใจในอาเซียนก็โพสต์เรื่องนี้ครับว่านักวอลเลย์บอลสาวไทยสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้สามต่อสองก็จะมีผู้ใช้ Facebook ชาวเขมรเลยมาบอกว่า good job to Cambodia girls จริงๆต้อง to Cambodian girls born in Thailand <laughs> ไปนู่นเลยนะครับเคลมซะทุกเรื่องเลย แน่นอนนะครับว่าเรื่องการเคลมคนดังอะไรต่างๆเนี่ยทางกัมพูชาหรือเขมรเป็นพวกโซเชียลนะครับชอบเคลมเคลมบ่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจาพนมนะครับทุกวันนี้นี่รูปแบบการต่อสู้ของจาพนมเนี่ยก็ถูกเอาไปใช้ในกุนขแมร์มีทำท่าหรืออะไรไม่รู้นะครับอ่านั่นแหละก็ได้รับแรงบันดาลใจโดยเฉพาะปรมาจารย์ซานคิมซอนอะไรเนี่ยเขามีโปสเตอร์จาจาพนมอยู่ด้วยไม่รู้ว่าไอ้ไอ้กุนขแมร์เขาเนี่ยไปดูหนังของจาพนมเยอะหรือไม่หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งบัวขาวนะครับซึ่งเขาเกิดสุรินทร์ก็เคลมเลยว่าบัวขาวเนี่ยเป็นคนเป็นคนเขมรซะอย่างนั้นโอ้โหเคลมกันหนักลิซ่าแบล็คพิงค์นี่ศิลปินระดับโลกแล้วนะครับก็เคลมพลาดไม่ได้นะครับสำหรับลิซ่าเนี่ยเอาเลยก็เคลมตลอดนะครับทุกวันนี้ก็ยังเคลมอยู่นักวอลเลย์บอลของเรานี่ก็โดนจนได้ครับผมคือมันก็มี เรื่องที่น่าก็คือมันมีการเคลมก่อนหน้านี้แหละตั้งแต่เท่าที่จำไม่ผิดเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่เป็นประเด็นกันใหม่ๆระหว่างกุนขแมร์กับมวยไทยนะครับเขาก็เคลมคนดังของไทยแล้วก็รวมถึงนักวอลเลย์บอลด้วย นอกจากนี้คนเขมรก็ยังมาคอมเมนต์นะครับว่าที่ไทยเอาชนะญี่ปุ่นได้เนี่ยเป็นญี่ปุ่นทีม C หรือเปล่า ทางเราก็มีมาชี้แจงว่ามันเป็นทีม B แล้วก็ บางคนผู้เล่นบางคนเนี่ยเป็นทีม A ด้วยซ้ำ ตามนี้นะครับซึ่งจริงๆประสิทธิภาพเขาก็สูงแหละ แต่ว่าเราก็สามารถเอาชนะเขาได้ก็พูดง่ายๆว่าเหมือนจะหาเรื่องแซะหรือด้อยค่าทีมชาติไทยตามนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ